สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอนอีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel Ford By Annie แอมที่ปรึกษาการขายบริษัท Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ วันนี้นะ มาพร้อมกับตัว Everest Wildtrak รุ่นพี่สุดของ Nextgeneverest แล้วนะคะณปัจจุบันนะ ตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้วราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งมีออปชั่นคู่ตัวรถมาล้นมากๆ ราคาที่แอนแจ้งไปเนี่ยยังไม่รวมราคาอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ซึ่งจะมีอะไรบ้าง เราจะไปชมพร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้แอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel Ford By Annie เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็เพื่อไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เราจะเจอกันในทุกๆคลิปเลย ไปค่ะ ไม่ช้าคันนี้นะ ปกติแล้วเขาจะให้มาเป็นสีกาไฟรอบคันค่ะ อันนี้แอนได้ทำการ custom ให้นะ เป็นชุดหน้า RAPTOR รอบคันเลยจะมีอะไรกันบ้าง detail ตัวรถนะคะ นี่เลยตัวกระจังหน้านะคะ ถอดยกชุดเปลี่ยนชิ้นนะ เป็นกระจังหน้า Ford RAPTOR แท้นะคะ สีนี่ก็คือ RAPTOR เลย กล้องหน้าของ RAPTOR นะคะ ตรงนี้ จะติดอยู่บนตัวกระจังหน้าแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นกระจังหน้าก๊อปทั่วๆไป ตัวกล้องเขาจะอยู่ด้านล่างเนาะ แล้วก็จะมีอักขระคำว่า Wildtrak นะ ติดระบุรุ่นว่านี่คือรถตัวท็อปสุดแล้วนะคะของ Everest นั่นเอง ไม่ได้มีแค่นี้มีเยอะเลยไฟหน้า Matrix LED รูปทรง C-clamp แบบนี้ละ ภายในโคมยังปั๊มคำว่า Performance LED ให้อีกด้วยนะคะ จะมีทั้งไฟสูงและไฟต่ำภายในโคมเดียวกันเลย เวลาลูกค้าขับรถไปนะ เขาจะดับไฟ LED ที่เปิดไฟสูงให้อัตโนมัติ ซึ่งข้างในจะมีทั้งหมด 6 ดวงนะคะ จะไม่ได้ดับทุกดวง จะดับเป็นบางดวง และมีไฟเล็กๆตรงนี้ เป็นไฟที่ปรับองศาตามพวงมาลัยเราด้วย เวลาที่เราจะเลี้ยวรถเข้าบ้าน มุมแคบ มุมอับที่เรามองไม่เห็นเนาะ ตรงนี้ช่วยได้เยอะมากๆ ด้านหน้านี่คือชุดกันชนหน้า RAPTOR นะคะ ปกติแล้วตัวนี้เขาจะเป็นกระจังหน้ารูปตัว H ที่เป็นสีกาไฟเนาะ คันนี้ถอดยกชุดเปลี่ยนชิ้นเลยเช่นเดียวกัน ของเดิมคืนให้นะคะลูกค้า ตัวเซ็นเซอร์ที่ติดกับตัวกันชนเดิม ย้ายตำแหน่งมาติดให้ที่กันชนใหม่เรียบร้อยแล้ว ตัวเรดาร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เรดาร์จะอยู่ใต้กรอบป้ายทะเบียนตรงนี้ แคร้งตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสั่งตัดสีได้นะคะ งานขึ้นโมคันต่อคันนะ สี request ได้เลยอยากได้แบบไหน และยังเว้นเว้าไว้ให้ของตัว fog lamp ด้านหน้า fog lamp เราให้แบบ LED ด้วยนะ ไปชมด้านข้างกันบ้าง อีกอย่างหนึ่งบนฝากระโปรงหน้าติดสกู๊ปให้นะคะ เป็นสกู๊ปหลอกนะ เป็นคู่หน้าเลย แบบนี้ ก็จะดูดุมากขึ้นนะคะ หล่อลงตัวมากๆเลย แต่งทรงนี้นี่ยังไงก็ไม่เอาค่ะ ใช้งานได้ยาวๆ ชุดคิ้วล้อนี่คือคิ้วล้อของตัว Next Gen Raptor นะ แบบนี้ ชุดปั๊มโมขึ้นคันต่อคันเขาจะมีช่องตรงนี้ค่ะ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะ เวลาที่ลูกค้าขับรถแล้วมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยจอดด้านข้างตรงนี้ ที่จะทำงานควบคู่กับเกียร์ไฟฟ้าที่เป็นเกียร์ e-shifter ไฮไลท์อีกอย่างก็คือนี่เลยค่ะ ล้อแม็ก KMC KM 722 สี Match Black คันนี้นะคะ รัดยาง BF นะคะ Goodrich ยางเป็นยาง all terrain ซีรีส์ยางอ่ะอยู่ที่ 275 55 ขนาดรอบวง 20 นิ้วนะ หล่อๆ ดูๆโหดๆ แบบนี้ด้วย sidewall นะคะ แล้วก็เป็นยางที่วิ่งได้กับทุกสภาพถนนเลย sidewall จะดุจะหนากว่ายางเดิมที่มาจากโรงงานใส่ แล้วก็ดูเต็มซุ้มมากขึ้น และยังให้ระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยโช้คอัพให้เป็นแบบ monotube นะคะ นุ่มนวลมากๆ เป็น feel รถ SUV ที่ให้การขับขี่เหมือนรถเก๋งเลยค่ะส่วนอื่นๆนะ จะตัดด้วยสีกาไฟหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มข้างระบุรุ่นเครื่องยนต์เป็น bi-turbo นะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว กล้องด้านข้างมีมาให้ตัวนี้มีกล้อง 360 องศารอบคันนะ มี blind spot เตือนจุดอับ lane keeping lane centering มีให้หมดเลยนะคะ พาชมภายในตัวนี้กันบ้าง ต่างจาก Titanium Plus ยังไงไปดูกัน อย่างแรกที่ต่างก็คือสีเบาะค่ะ อาจจะเดินด้ายสีส้มแบบนี้ให้รอบคันพร้อมปักคำว่า Wildtrak ที่เบาะด้วยนะคะ และลูกค้าก็ยังได้เลือกปูพรม 5D นะ คันนี้แถมให้เต็มคันเลยนะคะ ปูเต็มคันนะ เป็นสีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้ เบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อมปรับดุลหลัง 2 ตำแหน่งด้วย และตัวรถมาพร้อมแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ลูกนะให้จุกๆไปเลยมี panoramic moonroof นะคะ ยาวมาให้ถึงแถวที่ 2 เลยค่ะแบบนี้ และยังมาพร้อมตัวกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติแล้ว อันนี้ชอบนะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB หลังกระจกมองหลังให้ด้วย ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วค่ะ เป็น Sync 4A รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้ว มี Ford Pass Connect นะคะ ลูกค้าสามารถโหลดแอปเข้ากับโทรศัพท์มือถือ สตาร์ทรถ เช็คตำแหน่งที่ตั้งตัวรถผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเดินด้ายสีส้มไขว้ไปไขว้มานะคะ เพื่อการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น ตัวพวงมาลัยจับถนัดกระชับมือ สามารถปรับระดับได้ 4 ระดับเลยนะคะ สูงต่ำได้ดึงเข้าดึงออกได้ แล้วก็มีตัว Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ซึ่งสั่งการใช้งานง่ายมากๆที่พวงมาลัยตรงนี้ ดีกว่าตัว Cruise Control ปกติตรงที่เขาเบรกอัตโนมัติชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้า แล้วก็สามารถตั้งค่าจากคันด้านหน้าเนี่ยได้สูงถึง 4 ระยะเลย multifunction ควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ multifunction ควบคุมหน้าปัดดิจิตอลด้านหลังพวงมาลัยขนาด 12 นิ้ว คันนี้ให้ 12 นิ้วนะ ถ้าอยากได้ 12 นิ้วต้องซื้อ Titanium Plus ขึ้นไปนะคะ ระบบสตาร์ทเป็น push start แล้ว ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนี่เลย เกียร์ไฟฟ้า e-shifter ค่ะ ให้ดีไซน์ทันสมัยจับถนัดกระชับมือนะคะ แล้วก็ยังทำงานควบคู่กับตัวระบบถอยจอดด้วย เบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้นะคะกุญแจจะได้แบบนี้ 2 ดอกนะ แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกไม่ว่าจะเป็น 2 High 4 Low 4 High ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ เขายังมาพร้อมกับ Wireless Charge ไร้สาย ช่องเสียบ USB Type A และ Type C มีให้ไฟหน้าตั้งออโต้ได้แล้วนะ สังเกตผมตรงคอนโซลเนี่ยก็จะเดินด้ายส้มแบบนี้หมดเลยทั้งคันนะคะ เป็นรุ่นพิเศษรวมถึงแผงข้างประตูด้วย ส่วนอื่นมีอะไรอีก นี่ด้านบน ราวหลังคาที่ลูกค้าเห็นนี่นะคะ รุ่น Wildtrak เขาจะยกลอยขึ้นจากตัวบอดี้รถเพื่อให้การใช้งานนะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการยึดเกาะวาง อะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้งานได้ดีเต็มประสิทธิภาพยึดเกาะง่ายแล้วก็ wrap ให้ด้วยปกติจะเป็นสีบรอนซ์คันนี้ได้ wrap สีดำด้านให้นะ ด้านท้ายนี่คือไฟท้าย LED Signature นะคะ จะมีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปเท่านั้นนะ มีกล้องมองหลังมาให้ ฝาท้ายเป็น kick sensor แล้วมี Wildtrak นะคะอะคริลิกติดระบุรุ่นด้วยนะคะ แบบนี้เลย รุ่นนี้จะเป็น 4x4 มีแค่ 4x4 เท่านั้น มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง ระบบเตือนการชนขณะถอยหลังและเบรกให้ด้วยนะคะ เบรกให้หลังจากนั้นลูกค้าต้องเข้ามาควบคุมเบรกเองนะ ฝาท้าย kick sensor ถ้าเราไม่มีกุญแจอยู่ในรัศมีฝาท้ายเราต้องเปิดแบบนี้นะคะ พรมอันปูให้รอบคัน มาดูกันว่าจุขนาดไหน กว้างขนาดไหน พับเบาะได้เรียบแบบนี้เลย จริงๆกันชนหน้าเนี่ยยาวมากๆ สามารถใส่ได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนแม่แรงล้ออะไหล่จะอยู่ด้านล่าง เราต้องยกตรงพรมขึ้นมานะคะ ไป ชมส่วนอื่นๆ รอบๆคัน จัดทรงให้ตามใจลูกค้าเลย คิ้วล้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ฝาถังน้ำมัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เติมน้ำมันดีเซลได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น B7 B10 B20 แล้วก็ฝาถังเปิดออโต้นะ เพียงแค่ปลดล็อกรถนะคะ เด็กปั๊มกดออโต้เลย และยังมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล bi-turbo ขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง 210 แรงม้า แรงบิด 500 เลยนะ เหลือๆเลยนะคะ ต้องบอกว่า เกินประสิทธิภาพนะคะ จริงๆ คันนี้ รถนะคะเริ่มมีแล้วลูกค้าสามารถจองแล้วตอนนี้รอไม่นานแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยอื่นๆ อีกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเบรกตัว ABS นะคะ กระจายแรงแบบ EBD ระบบป้องกันการลื่นไถลควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำตรงนี้มีนะ lane keeping lane centering ระบบช่วยทรงตัวขณะลาดชัน ลงทางลาดชันก็มีให้เช่นเดียวกัน ระบบช่วยหักพวงมาลัยขณะเกิดการปะทะก็มีมาให้นะคะ ระบบช่วยหยุดรถเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนก็มีให้ด้วย โหเหลือๆเลยค่ะ ในราคา 1,899,000 บาท เท่านั้นลูกค้าท่านใดสนใจ รุ่นไหนก็ตามสามารถส่งคลิปนะคะ มาให้แอนได้เลยทางช่องทาง Line @fordprodee อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วย หรือโทรสายตรงได้เลยค่ะที่เบอร์ 0985399665 นะคะ แล้วพบกันค่ะวันนี้แอนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย